ไปดูข่าวกีฬากันบ้างนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จะเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติในเดือนมีนาคม ซึ่งวันนี้มีการแข่งขันกีฬาอุ่นเครื่องให้ประชาชนได้เตรียมตัว แล้วก็ตื่นเต้นกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ที่ Big C Super Center จังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศคึกคักนะคะ มีการแข่งขันเพาะกายอีสานคลาสสิก จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และรุ่นที่ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจรุ่นใหญ่ที่สุดก็คือเพาะกายน้ำหนักตัวมากกว่า แปดสิบ กิโลกรัมนะคะ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำร่างกายยากที่สุดก็ว่าได้ คือต้องใหญ่ต้องคมชัดเนี่ยค่ะ แล้วครั้งนี้มีอดีตทีมชาติไทยที่ลงแข่งขันรณรงค์ให้คนออกกำลังกายกันด้วยค่ะ
คิดว่าเสน่ห์ของรุ่นนี้นะครับมันคือ ศิลปะขั้นสูงสุด เพราะว่าเราต้องฝึกซ้อมตั้งแต่ข้อเท้าครับตะตุ่มขึ้นมาจนถึงตรงนี้มันต้องใช้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยที่สุด แล้วต้องทุ่มเทมันมากครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ต้องมีความเข้าใจกับร่างกายตัวเองสูงมากครับ ผมอยากรณรงค์ให้พวกคุณไปออกกำลังกายกัน เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีกับการป้องกันโควิด แล้วก็โรคระบาดในตอนนี้ครับผมอยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายครับ เอากีฬาที่คุณชอบครับ ไปทำให้คุณมีความสุขในชีวิต แล้วก็มีสุขภาพที่ดี ครับผม
ค่ะสำหรับการแข่งขันเพาะกายอีสานคลาสสิกวันสุดท้าย เย็นวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ ก็มีทั้งผู้ชายกล้ามใหญ่แล้วก็สาวๆกล้ามสวย ทั้งรุ่นผู้ใหญ่รุ่นเยาวชนมาประชันกันค่ะ ก็เป็นการสร้างความตื่นตัวเรื่องของกีฬาด้วยนะคะ ก่อนที่ศรีสะเกษจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ จัดเดือนหน้าวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เห็นแบบนี้หลายคนมีแรงบันดาลใจอยากลุกขึ้นมาออกกำลังกาย
อืม
ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมเริ่มจากสิ่ง
กีฬาหุ่นสวยจริงๆ